กูอยากจะรู้จริงๆ ใครเป็นคนคิดเมนูนี้เป็นคนแรกของประเทศไหม ฤดูกาลนี้ต้องยำมะยงชิดกับน้ำปลาร้าฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวก่อนเลยนะ ฉ่ำๆ ตัวเอกนะฮะ น้ำปลาร้ามาก่อนเลย หนึ่ง สอง และแน่นอนนะฮะ เพิ่มความหอมด้วยมะนาวสดฮะ ขอชิมก่อน มันเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะ ใส่ความกลมกล่อมเข้าไปนะ สายยำต้องลองเอาไปทำ ถั่วเข้าไปหน่อย มา ลองชิมกันฮะ แล้วตามด้วยปลาป่นนะฮะ โคตรอร่อยอะ ความเปรี้ยวความหวานของมะยงชิดเนี่ย มันมีอยู่แล้วเป็นทุนใช่ไหม มาบวกกับความเค็มความนัวของน้ำปลาร้า ไม่น่าเชื่อมันแบบ มันเข้ากันมากอะ เฮ้ย กูอยากจะรู้จริงๆ ใครเป็นคนคิดเมนูนี้เป็นคนแรกของประเทศไหม อยากจะเข้าไปกราบเท้า สไตล์เปิ้ลนี่ อะไรอะไรก็ต้องพริกป่น ไตใหม่ใกล้ฉัน โอ้ น้ำปลาร้าตราส้มป่อยต้องบอกก่อนเลยว่าทำอะไรก็อร่อย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองนะฮะ ต้องได้ลองแล้วอยากลองนะครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าตราส้มป่อยสามารถติดตะกร้าซื้อได้แล้วที่นี่เลย